โอเคครับคุณผู้ชมครับ หลังจากที่ผมห่างหายไปนานกับการถ่ายคลิปวิดีโอนะ วันนี้ผมก็เลยจะมาอัปเดต ด้วงคีมคอยาว เพศผู้กับในนี้เพศผู้กับเพศเมียนะครับผมนะ ให้คุณผู้ชมดูนะครับ ขอเทออกแป๊บหนึ่งนะ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ กล้องโฟกัส นี่ครับด้วงคีมคอยาว อันนี้ เพศ โฟกัสที่กล้อง เพศเมียนะครับอันนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันสังเกตเพศตรงไหนนะเดี๋ยวนะ
キラークイーンだいさんの爆弾バイツァーダスト。
อุ้ยอุ้ยกัด นี่ไงเจอแล้ว นี่ครับเจอแล้วครับ ส่วนที่มันจะเป็น เหลืองๆตรงนี้นะครับนี่ กล้องไม่โฟกัส มันดูไม่ค่อยชัดนะครับ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะหาภาพจากในเน็ตให้ แล้วเรามาดูด้วงคีมคอยาวเพศผู้กันนะ แป๊บนะ เอาอันนี้ไว้ห่างๆก่อน นี่นะครับผมนะ คือด้วงคีมคอยาวเพศผู้นะ ก็ เดี๋ยวมัน โอ้ย มันดุมากเลยตัวนี้ นี่ นี่ครับ เราจะเอาตัวเมียมาเปรียบเทียบขนาดให้ดูนะครับ แป๊บหนึ่ง นี่นะครับผมนะ คือ อันนี้คือตัวเมียนะครับ อันนี้คือตัวผู้ แล้วเราจะ เอาให้ดูแบบชัดๆเลย นี่นะครับผมนะ ก็ถ้าถามว่าด้วงตัวอื่นมันหายไปไหนหมดนะ คือมันตายแล้วครับ เนื่องจากว่าอุณหภูมิที่ภาคภาคอีสานมันสูงเกินไปนะ ทำให้ด้วงที่มัน ต้องการสภาพอากาศที่มันพอดีพอดีมันตายนะ เช่นตัวด้วงสามเขาที่ผมเคย เคยเอามาถ่ายคลิปมา เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดู ครับผมตัวนั้นแหละ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ แค่จะมาพูดสั้นๆเท่านี้ ก็จริงๆแล้วก็ ที่ผมหายไปก็ไม่ได้มีอะไร แค่ขี้เกียจนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ม้าที่ไปอย่างเร็วก็ต้องแพ้ลา เพราะว่าขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีสวัสดี โอ้เกือบลืมไปเลยนะครับผมนะกวางชนของผมก็ใกล้จะเข้าดักแด้แล้วนะเดี๋ยวจะเทออกมาให้ดูนะแป๊บหนึ่งนี่เลยนะครับนี่ มันมันมันอ้วนท้วม เอ้ยมันมันอ้วนท้วมสมบูรณ์มากเลย นี่ ถ้าตัวนี้ผมจำน้ำหนักก็ไม่ผิดก็ ยี่สิบกรัมมั้งตัวนี้